เด็กหนุ่มแอบฝึกฝนด้วยการบีบมือในห้องเรียนทุกวัน เขาคิดว่าจะไม่มีใครสนใจ แต่เด็กสาวเพื่อนร่วมชั้นแอบสังเกตเห็นทั้งหมด วันหนึ่ง หลังเลิกเรียน ขณะที่นิชิโนะกำลังกลับบ้าน เธอรู้สึกถึงบางอย่างอยู่ข้างหลัง จึงหันกลับไป แต่ไม่พบใคร ทว่าเมื่อเธอหันกลับไปอีกครั้ง ก็พบคนน่าสะพรึงกลัวปรากฏตัว เธอพยายามจะหนี กลับถูกรถยนต์เข้ามาขวาง และชายร่างใหญ่ก็เดินตามมาและปิดทางหนีไว้ แล้วเธอก็ถูกทำให้สลบไป ก่อนที่สติของนิชิโนะจะค่อยๆเลือนหายไป เธอรู้สึกเหมือนเห็นภาพของเด็กหนุ่มคนนั้นแวบเข้ามาในสายตา เมื่อรู้สึกตัวอีกครั้ง เธอก็อยู่ในโกดังที่ไม่คุ้นเคย ดูเหมือนว่าพวกโจรลักพาตัวเธอเพื่อเรียกค่าไถ่ เด็กหนุ่มได้เฝ้าดูทุกสิ่งอย่างสงบ เขาถอดปลอกแขนถ่วงน้ำหนักออก แล้วหยิบอุปกรณ์จากกระเป๋าออกมา เขาปีนตามท่อขึ้นไปบนหลังคาโกดัง ก่อนจะกระโดดผ่านกระจกจนแตกกระจาย ลงสู่พื้นโกดังด้วยท่าทางสุดเท่ คนร้ายที่รู้สึกถึงความผิดปกติ จึงรีบตั้งท่าพร้อมยิงทันที แต่ในเสี้ยววินาทีต่อมา มือของเขาก็ถูกเศษแก้วบาด เด็กหนุ่มรีบฉับคนร้ายทุ่มลงกับพื้น และทำให้สลบไป ทว่าคนร้ายร่างใหญ่อีกคนกลับรู้สึกตื่นเต้น เขาทิ้งอาวุธลงบนพื้น และเข้าต่อสู้ด้วยมีด เด็กหนุ่มเข้าต่อสู้อย่างไม่เกรงกลัว เขาหลบมีดของชายร่างใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่ว พอได้โอกาส ชายร่างใหญ่โจมตีที่จุดสำคัญ แต่ในเสี้ยววินาทีต่อมา เด็กหนุ่มก็ใช้ชะแลงป้องกันไว้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้มีดกระเด็นออกไป เมื่อสบโอกาส เด็กหนุ่มก็ฟาดชะแลงลงไป ทำให้แขนของชายร่างใหญ่หักในทีเดียว ตามด้วยการโจมตีซ้ำที่ใบหน้า ในตอนนั้นชายร่างใหญ่ก็นึกขึ้นได้ถึงตำนานของนักสู้ผู้แข็งแกร่งที่ปราบแก๊งมอเตอร์ไซค์มานับไม่ถ้วนด้วยชะแลง ขณะที่ชายร่างใหญ่กำลังตื่นตระหนก และกำลังวิ่งไปหยิบอาวุธ การโจมตีสุดกำลังของเด็กหนุ่มก็ทำให้เขาสลบไป ในเวลาไม่นานตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ และช่วยนิชิโนะออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่ช่วยเธอไว้คือเด็กหนุ่มเพื่อนร่วมชั้นของเธอ ต่อมาเด็กหนุ่มก็ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และไปใช้ชีวิตใหม่ในต่างโลก